มีพี่น้องอยู่สองแบบ พี่แม็กน้องเจมส์
เอาจริงนะผมขอพูดจริงๆพี่แม็กไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยเพราะแบบเขาเป็นคนที่แบบผิวหน้าแบบเขาเนียนแบบ รูขุมขนคือเบียดกันมากอะ
แต่เราก็
คนบ้าอะไรแต่งนิดเดียวก็หล่อแล้ว
ไม่เจมส์ professional มากดูจากการแต่งแล้ว
เออแบบไม่ถามใครเลยนะคนนี้คือแบบ
งานผิวงานผิว
ผมอยากจะบอกครับพี่แม็กเป็นคนที่แบบจำอุปกรณ์แบบละขั้นตอนได้
จะเอาอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอ
ซึ่งผมรู้สึกว่าพี่แม็กเป็นคนที่ตัดผมแล้วแบบเข้าหัวของพี่แม็กเลย
นี่
ภูมิใจอ่ะ
พี่เนทน้องยิง
เนี่ยแล้วผสมแต่ละครั้งไม่เหมือนกันแน่ๆอ่ะโอ้ยช่างหน้าผมลอกอ่ะ เจ็บมากเขียนคิ้วเนี่ย
เห็นปะ
โอ้ย ไอ้มันไม่ติดอ่ะ ไม่ได้อยู่นี่ ไอ้น้อง ติดน้ำติดหน้ายี่ เปียกหมดแล้ว กดอยู่นะ
ถ้ากดไม่เหมือนกันนะ
นี่นี่อะไรนี่อะไร
ว่าแปลกอันเนี้ย
กดอยู่นะ
ถ้ากดไม่เหมือนกันนะ